สวัสดีเพื่อนๆ พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ วันนี้ Norro and Me พามาเยี่ยมศูนย์พักพิงลาที่ไซปรัสค่ะ อยู่ใกล้ๆที่พักค่ะ วันนี้ซื้อแครอทมาเยอะเลยค่ะ ก็เอามาเลี้ยงลากันค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ไปเดินชมรอบๆฟาร์มกันนะคะว่าเรามีอะไรทำกันบ้างค่ะ ที่ศูนย์พักพิงแห่งนี้มีลาทั้งหมด เก้าสิบ ตัวนะคะ ก็มีทั้งที่ปลดระวาง แล้วก็ที่ป่วย แล้วก็ที่ยังแข็งแรงอยู่นะคะ ที่เขาเอามาทิ้งไว้ที่นี่นะคะ
My thumb looks like a big carrot to me.
นักท่องเที่ยวสามารถขึ้นนั่งหลังลาแล้วก็เขาก็จะพาไปเดินในบริเวณรอบๆเนี่ยค่ะ ประมาณ ยี่สิบ นาทีถึง ยี่สิบห้า นาทีนะคะ เด็กก็ค่านั่งก็อยู่ที่ สิบ ยูโรนะคะ ที่เราจ่ายไปที่ศูนย์พักพิงแห่งนี้ปกติเขาก็จะมีรับนักท่องเที่ยวนะคะ ที่มาจากต่างประเทศด้วยค่ะ แต่ว่าตอนนี้ ด้วยสถานการณ์โรคระบาดนะคะ เขาก็เลยต้องยังไม่ได้เปิดให้บริการ ก็รับเฉพาะคนท้องถิ่นหรือว่าคนที่อาศัยอยู่ที่นั่นนะคะ ก็พอดีว่ามีเพื่อนที่รู้จักที่นั่นเขาก็เลยพาเข้าไปชมนะคะ เนี่ยค่ะก็รถบัสที่ไปรับนักท่องนักท่องเที่ยวมาจากโรงแรมนะคะ มีครอบครัวของแพะด้วยนะคะ มีลูกเล็กๆ น่ารักเชียว ก็บริเวณรอบๆ กว้างนะคะ กว้างใหญ่มาก แล้วก็ภูเขาเยอะ กว้างสุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ ปกตินี่ถ้ามี ถ้าเขาเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามา เขาก็จะมีกิจกรรมให้อาหารลานะคะ แล้วก็ขี่ลารอบๆบริเวณ แล้วก็พาขึ้นเขาด้วยนะคะ กิจกรรมตอนกลางคืนที่เขาไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยวก็มีเต้นรำรอบกองไฟนะคะ แล้วก็มีอาหารให้ร่วมรับประทานในสไตล์ของ Turkish หรือตุรกีนะคะ
We come. That's the gold miners thing, look, you ever see that? Don't they, with the feet and everything. Yeah, it's old, isn't it? Yeah, and there he is. He's turning left up there, look. Got him. A bit like Snowdonia in the sun. Look at that rock. Look at that rock. Massive rock, isn't it? And wait till that slides down the mountain. You can. Dangerous bends. Big bend going round to the left. Big bends. I can. There they are, there they are, there they are. I thought we left him at Grandad's house. Okay. What noise does a sheep make? <laughs> What noise does a chicken make? What noise? Yeah, what noise does a doggy make? What noise does a pussycat make? Uh, yeah, what noise does a horsey make? <laughs> Yeah, I see them. Someone's chair there, look. All right. Beautiful road. Glad I'm following Derek on this one. Who's Derek, by the way? Yeah. That's Grandad, isn't it? Yeah.
ขากลับออกมาจะพากันกลับบ้าน แล้วมาเจอวิวอ่างเก็บน้ำค่ะ ก็เลยแวะมาถ่ายรูปเอามาฝากเพื่อนๆกันค่ะ วิวสวยมากๆเลยค่ะ ก่อนลาจากกันในทริปนี้ก็ทานอาหารกันก่อนนะคะ ก็เป็น Fish and Chip ธรรมดาเนี่ยแหละค่ะ เติมพลังก่อนกลับที่พัก วันนี้เหนื่อยทั้งวันเลย แล้วเจอกันใหม่ค่ะ Fish and Chip นี่ก็เป็นปลาทอดกรอบเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ทานกับมันฝรั่งทอดค่ะ แล้วก็มีเครื่องเคียงแค่นี้เองค่ะง่ายๆ
ฝากกดติดตาม Norro and Me ด้วยนะครับ ขอบคุณมากมากครับ Thank you for watching. See you again in the next video. ขอบคุณครับ.